ขอแนะนำ New MG HS PHEV มาตรฐานใหม่ของ SUV กับความปลอดภัยเหนือระดับยิ่งกว่า ออกเดินทางด้วยความมั่นใจด้วยระบบช่วยการขับขี่ขั้นสูง Advanced Driving Assistance System อุ่นใจสุดๆ กับระบบช่วยเตือนเมื่อคุณออกนอกเลน ไม่ใช่แค่เตือนนะ เรายังมีระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลนกึ่งอัตโนมัติด้วย สบายใจกว่า ด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ให้สอดคล้องกับรถคันข้างหน้า สะดวกมากขึ้นกับระบบควบคุมความเร็วรอบต่ำ เมื่อเจอรถติด ระบบจะช่วยชะลอหรือเร่งความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้า ขับต่อยาวจนตกกลางคืน ระบบจะช่วยเปิดปิดไฟสูงให้อัตโนมัติเมื่อมีรถสวนมา และถ้าคุณใกล้คันหน้าเกินไป เราจะช่วยเตือนด้วยเสียง แบบนี้ มืดแค่ไหน ระบบจะเตือนคุณตลอดเวลา ถ้ามีรถมาจากมุมอับ ถึงแล้วก็จอดง่าย ด้วยกล้อง 360 องศาแบบ 3 มิติ มองเห็นได้รอบคันเลยนะ ดึงเบรกมือไฟฟ้าแล้วก่อนเปิดประตู ระบบจะช่วยเตือนถ้ามีรถวิ่งมาขณะจะลงจากรถ นี่แหละความปลอดภัยเหนือระดับที่พร้อมขับเคลื่อนทุกคุณค่าของชีวิต New MG HS PHEV Refinement.